แต่เราบ่มีบักนาว
แต่ว่ามันแข็งๆเนาะบ่ค่อยมีน้ำ <laughs> เออ
แค้ นๆเนาะ
มันบ่ค่อยเห็นน้ำเด้
น้ำมันอยู่ลุ่มได้น้ำมันอยู่ลุ่ม
ตำบักหุ่งผสมกับมักถั่วแซ่บแล้วอาหารบ้านเฮาเนาะแม่สร้าง
ตำใส่มะขามเปียกกันเนาะ
ใส่มะขามเปียก
ตาหันนะ อืม ตำแซ่บนะ
กินมันก็หอมเนาะ ต้องกินกับผักกับหลายๆเนาะ บ่มีมักกะทินเนาะมักกะทินเฮือนแม่สร้างพู้นเนาะเมื่อวานนี่ ป๊าดหลายขนาด
กระถินอ่อนกระถินแก่
แต่ว่ายามนี้มันก็อยากอึดเด้อเนาะแม่สร้างเนาะ
ตำกระเทิน เขา
เอาแม่สร้างก็ถือติบข้าวมาบ่
โรย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันเนาะ รอบเที่ยงสาวแต๋วเฮ็ดหยังน้อให้ทางสร้างกินอ่ะสบายดีเด้อสาวมุก
สบายดี
ป๊าดโทเพิ่นได้หยังน้อให้แม่สร้าง
เนาะ เจ้าตามกินตำบักหุ่งมาบ่
โดยสบายดี
ของตุ้มดีพุ่น
ป๊าดโทเราใส่หยังอันนี้คือเป็น ตาแซ่บแท้มักถั่ว
ใส่หมักถั่วใส่ อันนี้ส้ม
ตำแบบบ้านๆเนาะ
ตามแบบบ้านๆเฮา
แบบว่าบ่ต้องใส่หมักเด่นหมักนาวแบบเครื่องหลายๆหั้นนะ
โอ้ยเว้ามักเล่นก็มีอยู่หั้นเด้แต่เราบ่มีบักนาว
ใส่อยู่เนาะ แต่ว่ามันแข็งๆเนาะบ่ค่อยมีน้ำ <laughs> เออ
แค้ นๆเนาะ
มันบ่ค่อยเห็นน้ำเด้
น้ำมันอยู่ลุ่มได้น้ำมันอยู่ลุ่มพู้น
เอิ้นแม่สร้างว่าเราได้ยินอยู่บ่คะ
แม่เจ้าเอิ้นนายแม่ตำบักหุ่งขายเครื่องไงนี่ ถ้าตำได้โดนหลายก็บ่ได้เด้เนาะ
มื้อนี้เพิ่นแบบเมนูแบบป๊าดเตะดังขนาดเนาะหอมทวนๆเลย
เตะดัง เตะหลังสลายอยู่พุ่นเนาะ
แม่น
ตามจนว่าพี่เนาะ
ป๊าดพี่น้องเอ้ยตอนนี้แม่สร้างก็ยังแบบคาดว่าได้เฮ็ดเวียกแหละจนลืมกินข้าวกินน้ำเนาะ
ไปเอิ้นเพิ่นดูสาวลายไปจอบเบิ่งดูหะ
อ้าวแม่สร้างเอ้ยกินข้าวเด้อแม่สร้างเอ้ย เอ้าเรา เพิ่นได้ยินอยู่เฮ้ย
เออ
ยังน้อยเดียวแล้วว่ะ โอ้จักหน่อยตำบักหุ่งคลายเครื่องเด้อ
เดี๋ยวหน่อยเดียวเนี่ยเดี๋ยวใหม่เดียว
แบบว่ากระเทินยันสีมันแห้งบ่แม่
อ่ะ
ยันสีมันแบบว่าเราปะไว้ยันสีมันแห้งบ่
บ่
แม่สร้างก็สิมาให้แล้วแล้วบ่
คือแบบคันได้เฮ็ดเวียกลืมข้าวลืมน้ำเลยเนาะ ระวังเด้อยันโรคกระเพาะขึ้นเนาะต้องกินให้เป็นเวลา
อา
ยังอยู่สองแม่ลูกซ้ำเนาะ
โดย
ถ้าว่าเพิ่นได้เฮ็ดเวียกคันสมมุติว่ามีงานคามือคันบ่แล้วเพิ่นบ่ได้ยอมวางเด้อพี่น้องเอ้ย คือแบบคันได้เฮ็ดงานเนี่ยป๊าดโธ่
เป็น
เต็มที่กับงานโลดเนาะ
ต่อเนื่องเลย
บ่จักอิดจักเมื่อยพี่น้องเอ้ย
อื
แม่เลี้ยงเดี่ยวสู้ชีวิต
ม โดย คันสิเว้าแล้วก็แม่เลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวมาพ้อแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ
โอ้แม่นๆเนาะเอ้าแม่เลี้ยงเดี่ยวมาเฮ็ดเรือนให้แม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ <laughs> หัวอกเดียวกันเนาะเพราะว่าทางสาวแต๋วก็อยู่กับลูกชายว่าส่วนทางแม่สร้างมาอยู่กับลูกสาว
เอ โดย โดยอืม อาสาพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวให้ทางแม่สร้างเพิ่นมาซื้อข้าวกินน้ำอยู่เนาะ
มาไว้คำฮู้ คำฮู้ เอาเจาะ ปาดโธ่ ข้อยตอนแรกนึกว่าลาวใส่กระโปรง โอ้ย ส่งคือสิ้น มันเป็นอันนั้นเนาะ
มันใส่กระโปรงบ่
มันเป็นส่งน้องน้ำพิงบ่ ลูกสาวของเพิ่นหั้นนะ ลูกสาวของสาวบุญ
เป็นหญิงคำฮู้นะ
<laughs> เด็กหญิงเด้อบาดนี้เนาะ บ่แม่นเด็กชายเด้อบาดนี้
เด็กหญิงเด้อ
เจ้าได้หยังกระดอกกระดอกสั่นนะฮะ กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน
กินข้าวก่อน อย่าไป
คำฮู้ กินข้าว คำฮู้ แซ่บบ่ หึ พุ่นน่ะ แม่สร้างก็สิได้จะโดยเนาะ ตำหมากหุ่งกับหมากแตงบาดนี้ ผักกับ เอามาให้ข่อยบ่อันนี้ มันคืออิหยังอันนี้ ปัดโธ่ มันคืออิหยังน่ะ โอ้ย สาวแต๋วไล่เมนูแซ่บได้มื้อนี้เนาะ ตำหมากหุ่งที่ทุกคนขาดบ่ได้เนาะ เพราะว่าถึงว่ามันจะเป็นอาหารที่แบบว่าหลายๆ คนเนาะต้องการ เวลาเที่ยงๆ อากาศร้อนๆ หรือว่านั่งซุมแซวกันพี่น้องเอ้ย ตำหมากหุ่ง หลายผู้หลายคนเพิ่นนี่ก็มักมัก บ่ว่าจะเป็นตำหมากหุ่ง แกงหน่อไม้เนาะ แบบว่าบางคนเพิ่นเนาะ มีเงินมีคำ ไปกินอาหารหรูอยู่แพง แต่ก็ยังคิดฮอดคิดถึงแกงหน่อไม้ อาหารบ้านๆ เนาะ แต่ว่ามันก็มีอาหารราคาบ่แพง แต่ว่ามันมีรสชาติที่แซ่บเนาะ คำฮู้ กินกับหยังเจ้าน่ะ ฮะ โอ้ สงสัยขี้เกียจเลียหน้าเพิ่นเนาะนี่เนาะ แต่ก่อนนี่เป็นบ่อนใกล้ศพเพิ่นน่ะเนาะ ตอนนี้มันกินที่หน้าผากเนาะ มันเป็นแป้ว เป็นแป้ว เป็นด่างๆ เนาะ ถ้าสมัยก่อนนี่เพิ่นเอิ้นว่าขี้เกียจเลียหน้าเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นโรคผิวหนังเนาะพี่น้องเนาะ เอา บ่นอน บ่นอน ลุก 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 ลุกครับ ลุก มุดเข้าหูเด้อ เจ็บเด้อค่ะ เนาะ เย็นบ่ เย็นบ่ เย็นติเพิ่นเนาะ เอา ตอนนี้พัดลม ลมพัด พัดไปหมากไฟตกลง มันก็เริ่มป่งใหม่แล้วเนาะ ใบหมากไฟเพิ่นก็ เพราะว่ามันเป็นใบเหลืองแก่ แล้วก็ป่งใหม่ ตอนนี้ก็จะเริ่ม หมากก็เริ่มร่วงนำเนาะ ป่งใหม่ ก็ใบอ่อนมันก็จะบ่หลาย เอา เชิญแซ่บแม่สร้าง ไป ไปกินข้าวนำแม่ไปคำฮู้ ไป บ่หลิ้น มันบาดมือเด้อ มันบาดมือเด้อ ไปนำแม่ไป เบิดแล้วข้าวนะ อ้าปาก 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 <laughs> อ้าปาก อ้าปากดู อ้าปาก อ้าปาก <laughs> เออ ซั่นแม
เ
อ้า กินแล้วบัดเต้นบัดนี้ ตำบักหุ่งสองคนเนาะ โดย โดย เป็นตาแซ่บดีเนาะ สาวแต๋วตำนี่ ตำบักหุ่งผสมกับหมากถั่วแซ่บแล้ว อาหารบ้านเฮาเนาะแม่ช่าง
ตำใส่มะขามเปียกซ้ำเนาะ
ใส่มะขามเปียก
ตำแซ่บ
กินมันก็หอมเนาะ ต้องกินกับผักกับหลายๆ เนาะ บ่มี หมากกระถินเนาะ หมากกระถินเฮือนแม่ช่างพู้นเนาะ มื้อวานนี่ ป๊าด หลายขนาด แต่ว่ายามนี้มันก็อยากอึดเด้เนาะแม่ช่างเนาะ
กระเทิน
เอ้า แม่ช่างก็ถือติบข้าวมาบ่
โดย
โอ้ แซ่บคือกับเมียบ่าวไลตำบ่แม่ช่าง
แซ่บ
กินบ่ปากบ่ติงนี่
แซ่บ
แซ่บเนาะ คือว่าแหละ เที่ยงแล้วเนาะแม่เนาะ เริ่มหิวข้าวแล้วเนาะ เที่ยงเลย บ่แม่นบ่ายโมงแล้วจักอันเนาะ ตั้งแต่โดนตอนนั้นกะ
โอ้ เอากิน
เอ้า ซะสิให้ทางแม่ช่างกับสาวแต๋วเพิ่นกินข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พักกินข้าวเนาะ มาทางนี้พี่น้องเอ้ย สิให้ทางแม่ช่างเพิ่นพักเที่ยงกินข้าวเนาะ ป๊าด บล็อกที่บ่าวดีเพิ่นเอามาให้ทางสาวแต๋วก่อเสาเนาะ เสาฮั้ว บล็อกครบจำนวนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ทางช่างก็นั่งซุมแซวกันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณบ่ายโมงพี่น้องเอ้ย ทางช่างเพิ่นก็กินข้าวกินน้ำคือสิแล้วแล้วล่ะเนาะ ก็สิได้เข้าหน้าเวียกหน้างานต่อแล้วบาดนี้เนาะ โอ้ ทางนั้นก็แยกย้ายกันไปเลย มื้อนี้ก็ร้อนอ้าวพอสมควรพี่น้องเอ้ย ให้เขาแวะเข้ามา มาโอ้มาลมมาหลิ้นนำช่างก่อน ก่อนสิเมือพี่น้องเอ้ยใกล้แล้วเนาะผู้ทางช่างก็กินข้าวกินน้ำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ส่วนสาวแต๋วเพิ่นตอนนี้ก็โอ้ยเนาะเพิ่นปลูกต้นดอกไม้หลายเพิ่นก็จะใส่ ตะนางอ้อมเนาะสาวบุญหลายสิมักเอิ้นว่าตะนาง
ตำหุ่งก็ตำใส่รสดี พอมีกินรสดี ตำ
มันยัง
ไว้ดี ตำหุ่งใส่รสดีตำหุ่ง
อ๋อ
อร่อย
มันเข้ากันบ่แม่ช่าง
เออแม่สบายดีเด้อ
เออสบายดี
ตำบักหุ่งใส่รสดี
จักกินแหละเอา เบิ่ง
พักเที่ยงเดี๋ยวนางโอ้ลมกันก่อนเนาะแล้วเพิ่นก็เฮ็ดแต่เวียกแต่งานเดี๋ยวชวนเพิ่นโอ้ลมกันก่อน
อ่าฮะ คือจังกินรสดีเนาะบัดถามแล้วอ้าวใส่รสดีเอาเออ
อ๋อ มันก็
แซ่บอยู่พอกิน
แซ่บคักปานหยังแหล้วตำบักหุ่งใส่รสดี
เออทางเอื้อยเฮาสบายดีเด้อเอื้อย
พอกิน
เอ้ยยังกลางขนมไปใช้บาดนี่
พอกินพอกิน
ไปนำลูกก่อนไปแต่เฮิงเรายัง
เอ้า
ลูกหายบัดนี้บ่ฮู้เมื่อเฮา
ไปนำลูกชายเอา
ไปทางใด
ตอนไป
ผู้ชนบอนเพิ่นไปอยู่บ่
โอ้อยู่นำหมู่ต้นมะขามมาน่ะเด็กน้อยหลาย
โอ้ไปอยู่หูทางไป
สุดยอดอะไรเนาะลูกชายเพิ่นนี่
เอ้ย
สบายดี
ไปนำลูก
เออโดยๆๆเอื้อยเนาะป้าเพิ่นไปบัดอันนั้น
โดยโดยโดย อ่ะนั่งลมกับแม่ช่างพี่น้องเอ้ย
หากะพักเที่ยงเนาะแม่เนาะ
อ่ะ
ขอ
น้องออมสิน
มื้อนี้
เตียงหน่อยหนึ่งก่อน
อืม
ยอมสินกันแล้วเลยเห็นดอกเอา
มีสมอยด้วยบ่
ตามภาษาเพิ่นแหล้ววัยรุ่นเนาะยังบ่จักอยากได้อยากกิน
อะไรมิดซีรีส์เนาะ
อืมๆ ตามภาษาวัยรุ่นเรา อืมพี่น้องเอ้ยพัก ทางแม่สร้างเพิ่นก็พักเที่ยง
กินข้าวกับตำบักหุ่งใส่รสดีมื้อหน้าเจ้าตำให้ข้อยกินลองเบิ่งเด้อสาวมุกดา
อ้าวข้อยก็ตำใส่รสดีคือกันได้แต่เทื่อก็
แม่นบ่
โอ
ข้อย้บ่เคยใส่
บ่เคยใส่บ่
ตำแปลกๆ
บ่
ข้อยใส่อยู่ค่ะแต่ว่าข้อยใส่บ่ได้หลายแบบใส่เล็กน้อยจั่งซี้นะ
แต่เอาใส่รสดี
เออหากะฮู้ได้จ้ะ
แต่ว่าคันว่ามันมีซอกว่า
ข้อยก็ได้ยินนำเจ้ากับแม่ช่างแหน่ว่าข้อยบ่เคยใส่
คันบ่มีก็บ่ใส่
ว่าอย่าเอาคือกินรสดีดอก
มันออกกลิ่นแปลกๆได้เนาะแม่เนาะมันบ่เข้ากัน
เอากินแปลกๆอยู่รสมันก็ออกกินรสดีหั้นแหละเนาะว่ะ
ย้านเราใส่หลายไปจัก
มันบ่คือเราปรุงใส่ในปลาแดกเด้คันเราใส่นะ
อืม
คือเราเฮ็ดกินเด้ในตำใส่เป็นมะฮุงบ่มักแตงบ่
แม่น มันบ่คือมักเนื้อมักหยังเด้เนาะ
ใส่ ใส่รสดี
อืม
คือหาก็เคยเห็นนะ
เบิดบ่ล่ะแม่
เหลือน้อยหนึ่ง
<laughs> หิวข้าวเนาะ
กินนะ กินสองคนก็เหลือน้อยหนึ่งว่ากินหลายอยู่
โหตำบักหุ่งนั่นบ่กับข้าวเที่ยงมื้อนี้
เฮ้ย
ตำบักหุ่งใส่รสดี
<laughs> โอ้ยระวังแม่ช่างสิเมารถดีบัดไปเฮ็ด
บ่
ทูซีผู้เดียวหวยอ้อยเด้อ
แม่นเลยเนี่ย
ใครอยู่เนาะผัวข้อยย้านว่า <laughs> เจอชายเจอคู่
บางคนนี่เพิ่นก็แพ้แท้ได้ค่ะเนาะนี่กินนี่ก็
แม่น
ตาโปขึ้น แต่ว่าทางแม่บ่ได้แพ้รสดีแล้วว่าเนาะ
แม่น บ่ได้แพ้หรอว่า
บ่
อืมหาเพียงแต่ว่ามันแปลกซื่อๆเนาะส่วนหลาย
บ่แพง แปลกแล้วบ่เคยเห็นเนาะ
คัน บ่เคยกินก็บ่ถือว่าแปลกเนาะแม่เนาะ
เออ อืม มันถ้าว่าเราใส่รสดีมันก็กลิ่นมัน
กินรสดีมันก็จะแห้ง
สิผิดเออ
มันบ่เข้ากับตำบักหุ่งปานใดข้อยว่าในความส่วนตัวขอ่งข้อยคิดว่าเดะ
แม นแม่น
มันแซ่บอยู่แต่ว่ามันมีกลิ่นรสดีมันบ่คักปานใด
ย้านเราใส่หลายจ้ะ
รสดีมันก็อาศัยไว้ซุมมักแนวกินเนาะเป็นเนื้อบ่
แม่น
อืม
เป็นซี้นเป็นหยังหั้นนะ
อืม พอเพิ่นกินรส กินกุ้มแล้วเด้เนาะ <laughs> พอกินรสดีเนาะอืม ถือว่าบัดนี้ก็พักเที่ยงก่อนจักหน่อยแล้วเข้าสู่หน้าเวียกหน้างานคือเก่าเนาะแม่เนาะ
โอ้ย
อืม
เหลืออีกห้องหนึ่งกับห้องน้ำ
โดย
เก็บก่อน
โอ้ โดย
ห้องน้ำกับห้องนี้ เก็บแล้วก็ให้เจ้าของเบิ่งเพิ่นเบิ่งก่อนว่ามักบ่เอาบ่ส่ำนี้ดอกสีมันก็ สิพอดีส่ำนั้นหั้นน่ะ
อื
อ๋
คันบ่
ม
อ
มักก็ซื้อมาเพื่ออีกทางหนึ่งก็สิลำอีกรอบสอง
อืม
ลำอีกรอบสองก็
ขายอยู่ดอก สาวบุญมาแหละเนาะสิปรึกษาเพิ่น
เข้มข้นจักหน่อยหั้นนะ
โดย อืมแม่นอยู่มันก็สิได้ปรับเปลี่ยน
ถ้ามันบ่งามก็บ่อยากอันนี้ปานใดหั้นน่ะ
โดย
บ่อยากให้หมู่ติเนาะ
สีพอบ่พอก็แม่น
ติแล้วบ่สบายใจโอ้ยช่างเพิ่นเฮ็ดบ่งามบ่หยังน่ะเนาะอันนี้ก็
เออนั่นแหละ แม่นนั่นแหละ
เฮ็ดให้เรียบร้อยโอ้ยช่างนั่นอยากคันไผมีเรือนก็จ้างเลาเด้อเลาเฮ็ดงามงามพู้นเนาะ
มันอยู่นำสีเราเด้คันสีเราบ่พอเราก็จืดจางก็
ถึงสิสร้างทางงามปานใดก็บ่งามคือเก่าแหล้วเนาะคันสีบ่พอเนาะ
อืม
อาก็สิได้
<laughs> ถ้าแบบสีประหยัดหั้นนะ
อื
ผสมน้ำหลายๆก็มันก็เฮ็ดให้สีเราจืด
ม โดย
นั่นแหละ
เออโดย
อันนี้ผัดขาวกับฟ้าเนาะมันขึ้นมันกินกันเด้อันนั้นผัดขาวกับขาวเอามันจะกินยากจัก
ๆแม่น
โอ
หน่อย
มันแลเป็นแบบว่าครื้นๆอะเนาะแม่เนาะสังเกตเบิ่ง
้
แม่น
น่ะ
อันนี้ขาวแล้วบัดนี้สีใส่สีหยังก็ได้หมดสมมุติว่าลอกสีขาวรองพื้นเนาะ
อาโดย
ใส่สีฟ้าบ่สีม่วงบ่สีเขียวสีหยังแล้วแต่เพิ่นมักหั้นน่ะอันนั้นมันจะกินเด้แต่ว่าขาวกับขาวนี่มัน
อ๋อ
บ่อยากกินกันเด้
อืมแม่น
รองพื้นก็สีขาวทาสีจริงก็สีขาว
อ๋อ โดย
อันนั้น
อืม
บ่ได้ไปส่องเบิ่งเรือนเสาฝนเห็นเนาะ
ทางในเพิ่นนั่นบ่
เออ
โอ้เจ้าเคยเข้าไปส่องบ่ทางใน
เรือนเสา
เคยอยู่
เรือนเสาฝนนี่ คล้ายๆสีเป็นออกแบบควันบุหรี่หั้นน่ะ
อ
แม่นสีเพิ่นนั่น
ื ม
สีบ่ขาวแบบนี้เด้สีออกนวลๆ
แต่ว่า บ่ สีอยากแจ้งกว่าตัวนั้นทางนอกอะหน่อยหนึ่ง
นั่นแหละๆสีออกนวลๆ
อืม เออบ่แม่น สีจางกว่าข้างนอกหั้นนะ
สีออกนวลๆขาวอยู่บ่แม่นขาวจูนพูนแบบนี้เด้ขาวมันอ
อา
<laughs>
อกนวลๆนั่นแหละ
แบบ
แม่นๆ
ที่เคยทา
คล้ายๆไอ้แบบมีตังงุ่นบ่แม่บ่ สีแบบบ่แบบนิ่มๆนวลๆน่ะเนาะ
นั่นแหละๆบ่ได้ขาวแบบนี้อันนี้หั้นขาวจั๊วะเลย
อันนี้แบบขาวแบบขาวจั๊วะเลยนี่ ขาวออกนวลๆเนาะ
นวลๆอัน
สีขาวนี่ถามว่าข้อยมักบ่ข้อยมักอยู่หั้นแต่ข้อยอั่นจังมันเปื้อนไว
แม่นอิหยังติดหน่อยหนึ่งก็
เปื้อนไว้แต่เราไปจับแบบนี้แบบนี้มันก็ยังเปื้อนสีนี่มันแฮ่งมักเปื้อน
อืม
ถึงหาแบบว่ามีลูกเนาะแบบบ่รักษานะเด็กน้อยมักเขียนมักหยังเนาะ
แต่ว่า สีเรือนสาวฝนนี่บ่มักเปื้อนเนาะสีมันเป็นสีทึบๆเด้ข้อยว่า
แต่ว่าสีฟ้านี่งามแล้วอันนี้สะอาดดีงามบ่แสบตาหั้นนะ
โดย แม่นๆเบิ่งสบายตา
เบิ่งแล้วบ่แสบตาเบิ่งแล้วสบาย
แต่ว่าเรือนบางคนนี่ป๊าดสี
นั่นแหละ
สิวสี
คือสีทางในเนี่ยสีทางในบ้านป้าเขานั่น
แดงสีบัวสีหยังแสบตาข้อย
ไปทาสีนี้แหละนี่สีทางน้ำนี่แหละ
โอ้
โอ้ยเนาะ
<laughs> แสบตาบ่แม่แพ้เนาะ
แต่ว่าก็งามไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่ามันอันนั้นโพดอะนะ
โดย แต่ว่าสีนี่เบิ่งแล้วก็สบายตาเนาะมันสีอ่อนนี่
นี่ สีนี้แหละ สีอันนี้แบบบ่กินสายตาปานใดหั้นล่ะเบิ่งก็
แม่นๆ
เบิ่งแล้วก็มันเย็นตาเนาะ
พอดี กับสีเทาสีบ้านนางคนน่ะก็งาม
โดย
สีขาวก็งามสะอาดอยู่แล้วแต่ว่าเปื้อนนี่แน่
อื
เปื้อนคันบ่สะอาดอีหลีอีหลอนี่บ่ได้ดอกอยู่นำขาวหั้น
มโดย
สีขาวนี่
คันคนบ่มักสะอาดเนาะมีแต่รอยกระดืดกระลาดได้เนาะแม่เนาะ
แม่น โอ๊ยแต่เรากวาดเราเช็ดเราถูนั่นก็มันน้ำถึกมันก็ยังมี
แม่นความแม่สร้างเพิ่นเนาะ
เปื้อนหยังหั้นนะ
ต้องเป็นคนมักสะอาดจั่งใส่สีขาวนี่
แม่น
แม่น
ว่าซั้นโอ๊ยบ่ได้บ่เป็นแต่เอาเนาะ
สีขาว กระเบื้องก็สีขาวอีกเอ้า แต่ของแม่น่ะแม่มักลายแบบนี้เดะแบบบ่แม่นลายนี้ดอกแบบว่าต้องมี
อ๋อ
มักมีลาย
ลายนำในแผ่นหั้นนะ
อันนี้มันขาวเรียบเลยเนาะ
ลูกก็ยัง
<laughs> แม่นกระเบื้องมักแบบนั้นก็สิว่า
มัน
มัก
เปื้อนไวสีขาวหาแต่ว่าเบิ่งน่ะถามว่างามบ่งามแบบมันเบิ่งแล้วมันอาบตาแล้วแบบมันเบิ่งแล้วคือบ้านเรามันกว้าง
แม่น
มันสว่างเนาะ
แต่ว่ามัน แต่ว่ามันสิมาเสียตรงที่ว่าทำความสะอาดถ้าไผบ่รู้อีหลีน่ะ
แม่นความอยู่
อย่าไปเอาสีขาวเนาะถ้าว่าไผบ่มีเวลาอยู่บ้านอีหลีนะ
ก็ ขาวก็มีให้มันเป็นแบบนี้แบบนี้ซะเป็นแบบคล้ายๆหินอ่อนหินอ่อนก็ดีหั้นนะ
แบบว่ามีลวดลายแกมนำเนาะ
แม่นมีลวดลายนั่นแหละ ขาวแน่
โดย
แผ่น
แต่ว่าสีกระเบื้องเรือนสาวแต๋วนี่คล้ายคือกันกับเรือนลูกเลยอันเดียวกันเลย
โอ
เพียง้แต่ว่าของลูกมันสิแผ่นใหญ่กว่า แล้วก็โอ๊ย <laughs> อิหยังหล่นลงหยังก็
สีขาวนี่นั่นแหละ
เห็นเบิดแจ้งเบิดเบิ่ง
ขาวนี่บ่ค่อยเน้นมักปานใดเฉพาะหยังก็อย่ามันคันสำหรับสีขาวนี่
อืม โดย
บ่ค่อย <laughs> มักสีขาว
เพราะว่าจะเป็นเสื้อผ้าคือกันบ่แม่สร้าง
แม่นเสื้อผ้าก็เสื้อขาวก็บ่ใส่เดะ
แม่นบางคนนี่โอ๊ยเนาะต้องเป็นคนที่แบบ
บ่ ใส่เลยนั่นแหละ
อืม
ปฏิบัติได้ได้ใส่เสื้อขาวคนมักใส่มักซัก
นั่นแหละสีขาวนี่คันว่าขาวนี่บ่มักเสื้อผ้าก็ยังบ่มีนั่นแหละ
อิหยังถูกหน่อยหนึ่งก็เปื้อนง่ายสีขาวนี่
สีขาวนี่
ระวังยาก
อืม มาสาบัดนี้ก็ สิได้เมือกลับป่าแม่สร้างเด้อบัดนี้เด้อมีแต่มื้อหน้ามาหาใหม่เด้อ
แม่นเนาะ
<laughs> เอา
โดยสบายดีเด้อแม่เด้อ
โดยสบายดีพุ่นแหละสาวบุญสิเข้ามาหาแล้วบัดนี้เนาะ
ก็ให้ทางเอื้อยที่เพิ่นเข้ามาก่อนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งภาคส่วนทางวัดวาอาราม
พุ่นเนาะทางบ่าวคำใสทองใสเพิ่น สิไปนาแล้วบัดนี้ไปหาสังเด้บัดนี้
น้องท้องใส
โดยสบายดี
ไปทางใดเด้
ไปออกหน้าตาเต้า
ดุมันเนาะตาทองใสนี่
สวัสดีเด้อ
โดย
ตาเต้าก่อนนะ
น้ำกินบ่
บ่เอาเมียไปนำบ่นี่
เต้านะ
โอ้
เมียเด้บ่เอาไปนำไปเอาไปซอยบ่เมียน่ะ
ลาเต้าเสือ
โอ้เพลงเมียเนาะไปก็บ่เอาเมียไปซอย <laughs>
มื้อหน้านี่เอาชาวบนไปนำเด้อเอาไปเป็นแห้งบันดาลใจ
ป้าพี่น้องเอ้ยพอเข้ามาวัดก็รู้สึกว่าเย็นพี่น้องเอ้ยเย็นสบายขนาดเนาะสมว่าหนีฮ้อนมาเพิ่งเย็นเนาะสามก แม่น
ตัวเย็นช่วยๆเนาะ
แม่นเย็นช่วยช่วย ไม้เพิ่นกบแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยสวยงามบัดนี้ ป๊าดโธ่เหลือมมากๆบัดนี้ ยังก็ยังหลายอยู่เนาะที่ยังบ่ทันได้กบพู้คือสิค่ำพู้นแหละเพราะว่ามื้อนี้มันบัดแดดเด้เนาะ ทางพ่อสร้างเพิ่นก็แยกย้ายไปหากินข้าวกินน้ำพู้นเนาะอยู่ในวัด
กำลังกินข้าวเที่ยงอยู่
หากินหยังน้อพู้นน่ะเฮ็ดกินอยู่ ทางในพู้นเนาะ
สร้างใหญ่หนึ่งทางก่อสร้างก็บ่
อืม
สวัสดี
เออ คือได้ยินข่าวว่าพ่ออั่นนั่นหาไข้แน่แล้วบ่คือจะว่ามาเฮ็ดเวียกแล้ว
ทางก่อสร้างก็บ่เด้
อ๋อยังบวมอยู่อันนี้เนาะ
โอ
อื้ ม ป้ามันบ่ได้เจ็บบ่ได้คัดบ่ซั้นน่ะพ่อ
เจ็บหมดแล้ว
เอาคือมาซะพ่อ
มาน้ำมูกแล้ว
เอาคือบ่เปลี่ยนคนอื่นแทน
ยังเครื่องอยู่เนาะ โอ้ยังสีเบ่งๆอยู่เด้
คือสิปวดนะเบิ่งทรงเพราะว่าแขนพ่อนี่ยังบวมอยู่
บ่ได้ปวด
อืม
แต่ว่ามันคือบวมเนาะ
ตีนบ่ถูกต้องบ่ถูกปวด
ได้เป่านำอยู่พ่อทุกมื้อนี้ก็หรือว่าจั่งใด
อื
เป่าทุกมื้อ
ม
อ๋อตั้งค่ายเพิ่นบ่
แม่น
ไปเอกซเรย์เพิ่นบ่ได้ว่ากระดูกแตกหยังบ่พ่อ
ไปเฉลยอยู่ซิโนน แตก
โอ้กระดูกแตกนำ
อืม
แต่ว่าบ่ได้หลุดได้หยังมันแตกซื่อ
โอ้ อืม
กับตัวนี้ ก็แตก หยิบ4 เข็ม
อืม อันนั้นก็ทางในก็ยังอันนั้น
อืม
แม่น
อยู่เนาะ ยังเป็นจุดขาวๆอยู่
ตัวนี้ก็ยังบ่ดีอยู่เลย
อืมเคยเบิ่งคลิปนำบ่าวเตียงเพิ่นอ้าวตัวว่า เป็นจั่งใดพ่อขึ้นไปแล้วพะลาดบ่ขาลงหรือขาขึ้น
ลงพลาด ขึ้นลงจับไม้โซลาสลาบิ
โอ
โอ้
ไม้เชื้อราบิมั้น
ย
นั่นเนาะ ไม้มันบ่แม่นไม้แท้เนาะ
มัน
อ่อน
เป็นไม้กบ
แต่ตีนั้นย้อนลงแล้วย้อนลงแล้วมัน กำลังจะปะมือแล้วมันบีก่อน
เลย
ดีแต่บ่ถูกตั้งเนาะ
แม่น
ป๊าดย้านหัวถูกตั้งเด้ตอนแรก
บัดตั้งบัดอยู่ทางหลัง
โอ้ยบุญยังมีอยู่เด้เนาะ
บัดลุกขึ้นมาก็ยังหัวมืออยู่
อื
บัดยืนแช่นั้นลุกบิดนั่นก็บิดได้
ม
อืม
อ๋อ
บัดยืนคักๆก็เรียกคือคนเมาเหล้า
โอ
โอ
เป็นชั่วโมง
คน้เมาเลือด
มันกำลังแบบว่ามึนเลือดเนาะเพิ่นเอิ้น
เด้เนาะ
เลย
แม่น
เนาะดี
เซไปเรื่อยๆแล้วมอโต้นั้นโจมไว้
เลย อืม
ครึ่งไว้ประมาณ จังน้อยก็มันเช้ายังเมื่อเฮือน
อืม
พี่น้องผู้น้องมานำมาเป็นอะไรวะ
เอ้า พ่อน่ะบ่ย่างเมื่อเองเลยน่ะป๊า
อือฮึ
บ ย่างเมื่อเอง
เป็นอะไรผู้น้องว่าเจ็บน้อยเดียวว่ะแต่ว่าเลือดมันเต็มหมดแล้วมือ
อ๋อ
มันมึนยังบ่จักเจ็บ
อันอยู่ในอีหิมตานี่ก็แม่นบ่น่ะ
นี่ก็แม่น
อ๋อโตะ ถือว่านั่นเติบเด้เนาะ
ไปโรงเรียนเพิ่นว่าบ่ได้ว่าเฮ็ดบ่ได้
บ่รับเนาะ
ไปโรงเรียนจนว่าบ่รับ
โรงเรียนจนว่าบ่รับ
แม่น
ต้องได้ไปเซโน
ตัดไปเซโนเลยบัดนี้เนาะ
ข้าวแต่โรงเรียนก็กลายชิโนไปเลย
อื
อืม
โรงหมอ109หั้นบ่พ่อ
ม
แม่น
อืม
เพิ่นก็ใช้ชะโลมใช้ซักยา ประมาณ 3-4 โมงเมื่อ
อืม
ใครอยู่เนาะไปหาหมอเพิ่นช่วย
แล้วก็ย่างไผ
เข้ายาให้
อืม แต่ตอนนี้หั้นยังมีอาการเคืองเล็กน้อยเนาะพ่อเนาะอืม
แม่น
ก็คือช่างอยู่บ้านนี่มีน้อยบ่พ่อจั่งต้องมานี่ หรือว่า
มีสร้างเฮ็ด
บ่มีช่าง
แม่น
คือทางตัวพ่อเองนี่ก็เป็นแม่นช่างผู้หนึ่งเนาะ
ไปบางเล็กน้อยแต่บ่เคยเฮ็ดดอก
อ๋อ แต่ว่ามาในฐานะ
แม่น
พ่อบ้านเนาะเป็นมาเบิ่งลูกบ้าน
ก็คนแล้วเทคานนี่เป็น
อืม
โอ
โอ้้แม่นบ่อยู่เทิงนี่หั้นนะ
คนแล้วเท
โอ้ เป็นทางพ่อ
ตารางคำก็ ค่อยนั่นแหละเฮ็ด
อืม
กับผู้ลุง
โดย
อืม
บัดนี้คือขึ้นสูงบ่ได้แล้วบัดนี้เนาะ
เออ
บ่กล้าขึ้นนะบ้านนี้เนาะ
สามคนเฮ็ด
เพื่อสิเซาเพิ่นก็ยัง
อืม
2 เดือน
เคืองแขนเพิ่นอยู่
สามคนเฮ็ด2 เดือน
โอ
โอ้
เอาคื
้
สามคนเฮ็ด
อว่าแล้วมันคือเวียกหลายเนาะ
2 เดือน
โดย
ยามเดือน3เดือน4บัดดองเลย
โอ้พ่อเพิ่นก็เก่งแต่ได้เนาะขึ้นงานสูงพร้อม
โดย
แม่น
เทคานงานสูงเนาะ อืม อันนี้ก็ระวังนำแหน่เนาะจับนำไม้นำตอกซ้ำ
เพราะว่ามันยังเครื่องอยู่เนาะ
ไคแน่แต่ว่าบ่แม่นเบื้องขวาเด้เนาะถ้าเป็นเบื้องขวาเป็นมือเบื้องที่ว่าเราเฮ็ดเวียก
เบื้องถนัดเนาะ
เฮ็ดเวียกยากมันเจ็บ อันนี้แต่ว่า
นั่นก็เพิ่นก็มาเยี่ยมอยู่บาเตียงมาเยี่ยม
อืม เบิ่งในคลิปอ้ายเตียงหั้นแหล้วเหรอเอ้าตัวว่า สร้างว่าแท้ว่ะ
เออเพิ่นก็รู้จักดอกมาพี่เพิ่นรู้จักนำ นี่เพิ่นมืออันนั้นขึ้นสิโพน
อื
อืม
มเพิ่นเลยไปแวะไปเยี่ยมเนาะ ว่าลูกบิดมันขายบ่ได้ว่าซั่น
เปลี่ยนใหม่บ่พ่อบัด
บ่ได้เปลี่ยนลูกก็แจมันเฮีย
โอ
เฮีย้จักเฮียมื้อใดบ่จัก ผู้เอื้อยเก็บไว้ มันมือแล้วบุญแล้วศีลบัด สร้างจกทงบัดเห็นลูกกระแจบัดลูกกระแจไว้ลูกกระแจโรงเรียนบ่ว่า
โอ้
บัดไปบิดบัดออกบาด
โอ้ยขาดแต่เจ็บเนาะว่าไปก็ได้
โอ้ หากลูกบิดมันก็ตั้งเฮ็ดใส่นี่
เออ <laughs> บิดบ่ได้
ห้องตัวนั้นก็บอกห้องตัวนั้นก็บอกเท่าแต่ห้องทั้งคุณทางนี่ออก
อืม
สองห้องมันยากหมด คือว่ายากหมดนะ บัดแล้วบุญแล้วศีลบัดคือว่าง่ายหมด
ขาดเจ็บเนาะ
เป็นอันยากเนาะ
เฮ็ดใส่
ก็ยังบ่ทันแล้วเวียก
แต่ว่าแล้วก็
หลังจากเฮ็ดบุญบัด
เจ็บ
บุญเห็นเนาะผลบุญนำมันก็ง่ายเนาะผลบุญนำพาเด้
บัดเจ็บมาแหละหมู่เว้าแนวใดก็ถึกหมด
<laughs>
ถึกหมดเลย เพิ่นว่าโอ้ยผิดแนวน่ะแนวนี้
อืม
ก็แม่นคมเพิ่นหมด
ว่าเคาะให้เคาะมัน
โอ
เอาจักมือเจ็บ
้ บัดเวลาเจ็บแต่เว้าใส่หยังก็คือเนาะ
มันง่ายอยู่เนาะ
คนมีเรียนมันเข้า
เราว่าเราเชื่อกัน ทำแน่ก็ชวนลงทองมันบ่แม่นเคาะ มันข้ามเส้นนี่นะมันมืดเลยนทาง
อืม คันขึ้นว่าคันว่าเคาะเข้านะเนาะพ่อเนาะ
มันเป็นช่องเส้นนี่
โดย
แบบนั้นเลย
เออเคาะเข้าแล้ว
คอยก็
มันบ่พอสิเป็นมันก็เป็นเนาะ
ເອົາ ກໍຂ້ອຍຂີ່ລົດຈັກນີ້ ແນມເບິ່ງລົດພຸ້ນ ບໍ່ຮອດດອກ ບໍ່ທັນດອກ ເຂົາອອກແຄ່ນີ້ລົດ.
ແມ່ນຢູ່ ບັດຊິເປັນງ່າຍໆ ຄາວດຽວเนาะ
ບໍ່ຕຳແຂງ
ບໍ່ເລາະເປາະແປະ ວ່າເຈັບຈ້າเนาะ
ຈັກລົງຍັງບໍ່ຮູ້ຈັກ ຍັງຢູ່ໄປຕໍ່.
ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເດີພໍ່ເດີ ເຊົາໄວໆ ໂດຍ ແລ້ວກໍເຮັດວຽກເຮັດງານນຳໄມ້ນຳຕອກຂອງຕາ ເຮົາກໍລະມັດລະວັງແດ່ເດີ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍຍັງເຄື່ອງແຂນເຄື່ອງຫຍັງຢູ່ທຸກຄົນເລີຍ.
ລາຍ
ພໍດີເห็ນນະ ມື້ເຊົ້ານີ້ມາເຮົາບໍ່ເຫັນเนาะ ເພາະວ່າພໍ່ຊ່າງເພິ່ນນະຫາກໍມາเนาะ.
ເພິ່ນມາສວຍໆແດ່.
ເອີ ມື້ເຊົ້ານີ້ມາບໍ່ເຫັນ ແຕ່ເຫັນແຕ່ຄຸນພໍ່ຊ່າງເພິ່ນມາເຊົ້າ. ເดี๋ยวตัดภาพมาที่นี่ก่อน สวัสดีเด้อ.
เนาะ
เห็นแล้วมันจบแล้วนี่
ເປັນສ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ทางสาวบุญหลายก็จะได้ขอจบคลิปลงไปก่อนเด้อ แล้วสำหรับพี่น้องเนาะ ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย และ FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เบิ่งโฆษณาบ่ข้ามโฆษณาเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี.